เต๊นท์หลังใหม่แล้วครับ ตัวนี้คือ Nordisk Utgard 13.2 13.2 ก็คือ 13.2 ตารางเมตรนะครับ สาเหตุที่ผมจะต้องถอยเจ้านี่มาเป็นเต๊นท์ใช้อีกหนึ่งตัว เพราะว่าถูกใจมากครับกับดีไซน์แล้วก็การใช้งาน ภายในเต๊นท์นะครับ รวมทั้งรูปลักษณ์ข้างนอกเต๊นท์ด้วย ลองมาดูกันว่าเจ้า Utgard 13.2 เนี่ย มีจุดเด่นอะไรตรงไหนบ้าง อย่างแรกเลยครับก็คือรูปทรงของเต๊นท์นะครับที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม มีความรู้สึกของบ้านมากๆเลยนะครับ โปร่งโล่งสบายเดินเข้าเดินออกสะดวกมาก ลองดูจากประตูก่อนนะครับ ประตูเนี่ย เปิดกว้างนะครับ มี มุ้งข้างในหนึ่งชั้นนะครับ เราสามารถจะเปิด ให้ลมผ่านเข้าออกได้ มีประตู เต็มบานทั้งด้านหน้าด้านหลัง ลองมาดูข้างในกันนะครับ ครับ สามารถจะเปิด โล่งนะครับ เดินเข้า เดินออกได้ สะดวกมากนะครับ ประตูทั้งสองข้างของเจ้า Utgard นะครับ โปร่งโล่งมากเดินเข้าเดินออกได้อย่างสบาย ทั้งสี่มุมนะครับของ ตัวบ้านหลังนี้ทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลัง มีหน้าต่างนะครับที่สามารถจะเปิดกว้างนะครับ เป็นมุ้งนะครับ
โอ้โหอย่างนี้ระบายอากาศดีมากเลยครับ
แน่นอนครับเยี่ยมมากนะครับ เปิดเราอาจจะเปิดม้วนเก็บเข้าไปอย่างนี้นะครับ เหมือนเต๊นท์ทั่วไป ก็จะเปิดโล่งเลยนะครับ หรือเราจะเปิดแง้มๆเหมือนประตูหน้าต่างที่บ้านนะครับ แบบนี้นะครับเราเกี่ยวไว้
เจ๋งอ่ะ
นะครับ ก็จะระบายอากาศลมเข้าออกได้
โอ้โห
แต่ว่า ก็จะแง้มๆบังสายตานะครับ มีความเป็นส่วนตัวข้างในเต๊นท์ ข้างใน กว้างขวางมากนะครับ เป็นพื้นที่เหลี่ยม สามารถจะยืนในเต๊นท์ได้นะครับ ตรงนี้ สามารถจะตั้งโต๊ะเล็กๆ นั่งทำงานได้ ถ้าอากาศร้อน เราก็สามารถจะเปิด หน้าต่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองใช้มา มันมีประโยชน์เยี่ยมมากนะครับ เพราะว่า อากาศเนี่ยไหลผ่านในระดับเดียวกับที่เรานอน ไม่เหมือนหน้าต่างที่อยู่สูงๆ เย็นสบายมาก ถ้าเราจะทำ เต๊นท์หลังนี้ให้เป็นบ้านนะครับ เราก็อาจจะมีโต๊ะนั่งเล่น โต๊ะทำงานอยู่ข้างนอก เปิดหน้าต่างเดินเข้าเดินออกอาจจะมีแมลง เราก็มีห้องนอนส่วนตัวได้ครับ อันนี้เรียกว่าเป็น inner tent inner cabin นะครับ ก็มา ตะขอเกี่ยวง่ายๆเลยครับ มีสีบอกอยู่นี่สีแดง เกี่ยวกับสีแดงตรงนี้นะครับ
โอ้สร้างห้องอย่างง่ายเลย
ครับ สีดำเกี่ยวกับสีดำตรงนี้ นะครับ อันนี้ ก็มาเกี่ยวเข้ากับเต๊นท์ตรงนี้ นะตัดนี้ อันนี้ตรงกลางนะครับก็เข้ามาเกี่ยวที่เสานี่
โอ้โหในห้องเลย
นะครับก็เป็นห้องนอนแยกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ขอตัดแป๊บ
ห้องนอนนี้นะครับ เราจะเปิดส่วนที่เป็นผ้าออก
โอ้
ก็เป็นมุ้งนะครับเป็นหน้าต่างเป็นมุ้ง ทางเข้าทางออกก็ เปิดอีกชั้นหนึ่งได้ครับ ก็เข้าออกได้อย่างสบายเป็นห้องนอนส่วนตัว
โอ้โหเยี่ยมเลย
เวลาเราอยู่ในห้องนอนส่วนตัวนี้ เกิดต้องการระบายอากาศฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถจะเปิด ชั้นที่1นะครับเป็นมุ้งไปสู่ข้างนอก เปิดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ เอื้อมไปเปิด หน้าต่างข้างนอก หรือจะปิดเฉพาะมุ้งอีกทีนึง นะครับ ก็ได้ช่องระบายอากาศ ที่เป็นมุ้งทะลุมาจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างใน โดยที่ไม่ต้องเดินออกไปนอกเต๊นท์เลยครับ
เยี่ยม
เต๊นท์ Utgard ของ Nordisk ตัวนี้นะครับ ก็เป็น วัสดุที่เรียกว่าเป็น Technical Cotton อันนี้คือความพิเศษของเต๊นท์ Nordisk เลยก็คือให้ความรู้สึกของวัสดุธรรมชาตินะครับเหมือนกับผ้าใบ แต่ว่าเราทดลองกันมาหลายครั้งหลายหนมากแล้วว่า มันเหมาะกับ ภูมิอากาศบ้านเรามากก็คือการฝนได้สนิทฝนตกยังไงก็ ไม่ซึมไม่รั่วนะครับ แล้วก็ แห้งเร็ว เช้ามาน้ำไม่ซึมน้ำไหลออกหมดแห้งเร็วมาก ที่สำคัญที่สุด มันไม่ร้อนครับ เพราะว่าคุณสมบัติของวัสดุธรรมชาติคือผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายเนี่ย มันสามารถจะให้ไอร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ เราเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าความร้อนมันจะลอยสูงขึ้นใช่ไหมครับ ลอยขึ้นมามันลอยผ่านเนื้อผ้าตรงนี้ไปได้ นะครับทำให้ไม่มีความ ร้อนอับอยู่ข้างในเหมือนกับอยู่ในถุงพลาสติกเหมือนเต๊นท์ทั่วไป เย็นสบายมากแม้กระทั่ง ตอนที่แดดออกก็สามารถจะนั่งในเต๊นท์ได้ แต่ น้ำไม่เข้า ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของวัสดุธรรมชาติพวกผ้าฝ้ายเนี่ยนะครับ ถ้าตัดเย็บอย่างดีอย่างเหมือนเต๊นท์ Nordisk เนี่ยอายุมันจะยืนยาวมากครับเพราะมันไม่มีสารเคลือบที่มันจะลอก ไม่มีซีมซีลที่ติดกาวไว้จะต้องหลุดล่อนออกมา ผมว่ามันใช้ได้เป็นสิบ สิบปีครับเต๊นท์ผ้าใบ ดีๆอย่าง Nordisk เนี่ย วัสดุส่วนพื้นของ utgard นะครับเป็นพื้นที่ เหมือนยางครับนะครับทำให้ มันทำความสะอาดง่ายมากรักษาความสะอาดเอาผ้าชุบน้ำเช็ด ล้างได้เลยแล้วมันก็ข้อดีคือมันรูดซิป แยกออกจากตัวเต๊นท์ได้ ทำให้เราดูแลรักษาเต๊นท์ง่ายมากครับไม่ต้องล้างเต๊นท์ทั้งหลัง Nordisk Utgard ครับ อย่าเรียกว่ามันเป็นเต๊นท์เลย ผม คิดว่ามันเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่ เวลาเราออกมาแคมปิ้งเราได้รับความสะดวกสบายเหมือนกับเอาบ้านมาด้วยนะครับ ทั้งพื้นที่ใช้สอย ความสะดวกสบายในการเดินเข้าเดินออกนะครับ พื้นที่ส่วนตัวที่จะนอน การระบายอากาศ การกันฝนนะครับ แล้วก็วัสดุที่ทำให้รู้สึกเย็นสบายตลอดเวลา ผมว่านี่คือบ้านสบายๆหลังหนึ่ง ที่เราสามารถจะย้ายไปตั้งอยู่ในที่สวยๆได้ทุกที่นะครับ ทั่วประเทศไทยหรือจะ นอกประเทศก็ยังได้ มีเต๊นท์ดีๆสักหลังหนึ่งเนี่ย มีบ้านตากอากาศ ได้ทุกที่เลยครับ